ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນນຳກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເຂົ້າປຸ້ນໄກ່ ເຂົ້າປຸ້ນໄກ່ ถ่ายไปใกล้ๆหลายก็อายขึ้น ก็มันก็สิเป็นมัวๆนี่เห็นบ่ เป็นมัวๆเลย เพราะว่าถ่ายใกล้เนาะ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย ชีวิตในต่างแดนพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ພຸ້ນน่ะ โอ้ มีตีนไก่แด่ โอ้ ตีนไก่ก็อันพ่อบ้านข่อยเด้นี่พี่น้องเอ้ย บ่มีตัดเลยเล็บนะ เป็นหยังคือบ่ตัดเนาะ โอ้ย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  พ่อบ้านข่อยนี่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ข่อยก็สิเลือกกินตัวนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่ น่องไก่พี่น้อง น่องไก่ เอาให้เบิ่งใกล้ๆ อุ้ย เป็นตาแซ่บแท้เด้ เป็นตาแซ่บแท้เด้พี่น้องเอ้ย มามามา มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อบ้านข่อยตามภาษาผู้ชายเนาะ เฮ็ดก็บ่ตัดเล็บออก ตามจริงเขาเจ้าต้องตัดเล็บออกนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่นี่นะ เบิ่งแม่นะ ให้ซูมเบิ่งใกล้ๆ นินทาพ่อบ้านก่อน พ่อบ้านเฮ็ดน้ำขนมจีน เฮ็ดน้ำขนมจีนบ่ตัดเล็บไก่ โอ้ย ประจานพ่อบ้านข่อยก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่งขนมจีนว่าพ่อบ้านลาวต้มขนมจีนเรียบร้อยแล้วบ่ นี่ท่านผู้ชม พ่อบ้านข่อยลาวก็ต้มขนมจีนเรียบร้อยเนาะ ตามภาษาผู้ชาย ต้มขนมจีนไว้ถ่าแม่บ้านตั๊ว มื้อนี้กินขนมจีนกัน แล้วก็มีหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ย ทั้งผักทั้งหญ้า แม่บ้านก็ถ่ามาถ่ายคลิปอย่างเดียวเด้อ แม่บ้านก็ได้เนาะ เมียฝรั่งในต่างแดนพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิตของมื้อวันหยุด มื้อนี้ก็มีบักหุ่งพร้อมเด้พี่น้องเอ้ย พร้อมตำบักหุ่งเด้นี่ อันนี้แม่นไม้ขูด แนวขูดเนาะ แนวขูดซื้อมาจากเมืองลาวพี่น้อง หักเบิดละ เหลือแต่แบบนี้ล่ะ แต่ใช้ดีดี บอกได้เลยว่าใช้ดีคัก เส้นอ่อน เส้นน้อย เหมือนอันซอยเอง เอามีดซอยเองพุ้นนะพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้โอ้คัก ก็ยังว่าอันนี้หักไปแล้วก็ยังเอาเก็บไว้เบิ่งอยู่ ใช้ดีอีหลี ซื้อมาจากเมืองลาว อันนี้เป็นรุ่นเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อันขูดนี่นะ แต่ว่าไปหาเดี๋ยวนี้บ่เห็นละ หรือว่าจั่งใด หรือว่ามีอยู่บ่หรือจั่งใด เพราะว่าไปรอบที่แล้วนี่ไปหาแล้วบ่เห็น อันนี้แม่นซื้อมาได้หลายปีแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย อันขูดบักหุ่งนี่ ใช้ดีคัก ขูดเส้นอ่อนเส้นนิ่ม เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามีผักหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย แต่น่าสงสารแท้เนาะ พ่อบ้านข้อยก็ได้ เพิ่นล้างผักเพื่อให้ผักเพิ่นอยู่ได้โดน เพิ่นก็เลยสิห่อใส่กระดงกระดาษไว้เนาะ บ่ให้ผักเปื่อยหั้นนะพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้ก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่นะแซ่บคัก เพราะว่าอยู่เฮือนคนบ่หลายเนาะ เพราะว่าคันล้างแล้ว แล้วก็เพิ่นก็สิอยู่ได้บ่โดน ก็ต้องห่อใส่ถุงกระดาษแบบนี้เนาะ เบิ่งอาจจะบ่สวยงาม แต่ว่าสิอยู่ได้โดนพี่น้องเอ้ย สิอยู่ได้โดน ห่อไว้แบบนี้ สิอยู่กินได้เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์พุ้นละ เฮ็ดแบบนี้ เบิ่งอาจจะบ่สวยงามปานใด ชีวิตในต่างแดนพี่น้องเอ้ย อยู่จั่งซี้ล่ะ ซื้อ เพราะว่าเฮาสิออกตลาดแล้วเฮาสิซื้อบ่อยๆ ก็บ่ไหวเด้พี่น้องเอ้ย บ่ไหว บ่ไหว เฮาก็ต้องซื้อมาแล้วก็ต้องล้าง ต้องเฮ็ดให้อยู่ได้โดนๆ ว่าซั่นเถาะ เอา ปิดไว้ ปิดไว้ จักหน่อยเอาไปกินกับขนมจีน นี่ก็เป็นผักกินกับขนมจีนอีกอย่างหนึ่ง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บอ่อนอ่อนๆ เขาเจ้าเอิ้นหยังนะ คล้ายๆ คือสลัดนี่แหละ แต่ว่าเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือสลัด เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือผักกาดพี่น้อง แต่ว่าอยู่ทางบ้านเฮามีอยู่บ่แบบนี้ แต่ว่าอันนี้แม่นอยู่ในฝรั่งเศสเนาะ อยู่ประเทศอื่นก็อาจจะมี เคยเห็นอยู่ จักสิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ ถุงหนึ่งก็บ่เกิน 2 ยูโร บางหม่องก็ 1 ยูโร 99 หรือว่าแล้วแต่ช่วงลดราคาเนาะ บางเทื่อเจอช่วงลดราคาก็สิอยู่ 99 เซนต์ หรือว่า 99 ซังติมพี่น้อง มื้อนี้กินผักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งขนมจีนอีกรอบหนึ่ง ยังอธิบายบ่แล้วเทื่อขนมจีนก็ได้ ส่วนผสมของขนมจีนเนาะท่านผู้ชมเอ้ย กะพ่อบ้านข้อยลาวก็ซ่างเฮ็ดเด้ แต่บางเทื่อลาวก็เฮ็ดบ่ค่อยถูกสูตรปานใดหั้นนะ ก็ตามที่ว่าเพิ่นคิดได้ดอก เพิ่นก็ใส่ไปทั่วทีปทั่วแดนหั้นล่ะ พ่อบ้านข้อยก็ได้ ลาวเฮ็ดกับข้าวดีพี่น้อง ชื่นชมเลย พ่อบ้านข้อยนี่สุดยอดอีหลี ส่วนข้อยน่ะ โอ้ย เฮ็ดเป็นอยู่ แต่ว่าก็เนาะ ก็เฮาเฮ็ดงานหลาย บ่ค่อยมีเวลา พ่อบ้านข้อยลาวมีเวลาหั้นนะ ลาวก็สิเฮ็ดกับข้าวไว้ถ่าแม่บ้าน ทำบุญด้วยหยังน้อ จั่งได้พ่อบ้านเฮ็ดกับข้าวดีปานนี้ <laughs> ທັງນິນທາທັງຍ້ອງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນໃດເຮັດບໍ່ຖືກເຮົາກໍຕຳໜິ ອັນໃດເຮັດຖືກແລ້ວເຮົາກໍຕ້ອງຍ້ອງພໍ່ບ້ານເດ້ ບໍ່ຊັ້ນເຂົາບໍ່ເຮັດໃຫ້ກິນເດ້ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ນີ້ລະ ນີ້ລະ ກໍເລີຍມາເລົ່າໃຫ້ຟັງເນາະ. ດຽວກະຂໍໂຕໄປກິນຂະໜົມຈີນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ວ່າໜ້າຕາເປັນຈັ່ງຊີ້ ລົດຊາດຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ສາວເກຊິບໍ່ກິນໂຊເດີ ເພາະວ່າຢາກອາຍແຮງຫັ້ນນະ. ສາວເກເປັນຄົນກິນຄຳໃຫຍ່ ກິນແລ້ວເຕັມທີ່ຫຼາຍ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຮັດຄລິບການກິນໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ກະຂອບຄຸນທຸກກຳລັງແຮງໃຈເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລ້ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ໃຫ້ກຳລັງໃຈສະເໝີມາ. ກະນານໆກໍຊິໄດ້ລົງຄລິບ ເພາະວ່າເຮັດງານຫຼາຍ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ກະຍາມໃດວ່າງກະຊິມາເຮັດຄລິບໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງ. ເວົ້າແລ້ວກະຍັງບໍ່ໄປຈັກເທື່ອເນາະ. ເອົາ ບາຍບາຍ ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີ FC ທຸກທ່ານ ບາຍບາຍ Merci beaucoup, à bientôt. ຍຳໆ ຍຳໆ.